สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยนะคะทุกคน แล้วก็ลาวสตาร์นะคะทุกคน ลาวสตาร์ของอาจารย์ปัญญานะคะ แอดจะลงให้ 2 ช่องทางนะคะ ลาวสตาร์จะอยู่ที่เล่นทั้งวันนะคะทุกคน เล่นทั้งวันแล้วก็นี่แหละค่ะฮานอยนะคะ แอดเอามาลงให้เผื่อ FC แม่ๆบางท่านไม่เห็นนะคะ FC บางท่านเนาะไม่เห็นแนวทางนะคะ เราก็จะลงให้ได้รับชมรับฟังนะคะ โอ้ย เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานเฮงปังกันไหมนะคะทุกคน ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ อันนี้ก็มีเพิ่มเติมมานะคะทุกคนนะคะ เพิ่มเติมก็คือมีดาวโจรนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ให้ชุดพิเศษนะคะ งวดนี้มีดาวโจร มีลาวเอ็กนะคะ ลาวเอ็กที่ออก 8 โมงเช้าใช่ไหมคะทุกคนนะคะ แล้วก็ลาวสตาร์ค่ะทุกคนนี่นะคะ เอาลองดูนะคะ วันแรกนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงนะคะ วันไหนที่มีหรือว่าว่างๆนะคะ แอดจะทำให้นะคะ เอาอยู่บ่ค่ะ เอาเรื่อยๆอยู่บ่หรือยังไงนะคะ โอ้ ถ้าแบบว่าไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เพิ่นก็เก่งอีหลีเด้ แบบ โอ้ ทำหวยต่อหวยเลย สุดยอดมากนะคะทุกคน แล้ววันหนึ่งมีเป็น อื้อหือ สายหุ้นนี่กระจุยเลยเนาะ เดี๋ยวมันก็ทำไอ้นี่ออกมานะคะ ฮานอยอำเภอนะคะ ฮานอยตำบล เดี๋ยวมันก็ตั้งชื่อออกมาใหม่นะคะ โอ้ แอดว่ามันทำอยู่ในไทยนี่แหละค่ะ <laughs> ฮานอย ฮานอยนี่ยิ่งมีหลายฮานอยนะคะ ฮานอยท้องถิ่นนะคะ ฮานอยมินโฮก็มี โอ้ย ชื่อฮานอยแหม ฮานอยมินโฮเพิ่นว่า ตอนแรกที่มีลาว พวกลาวประชาชนมานะคะ ลาวประชาชนประตูชัยว่าซั่น พวกแอดหัวขำมากเลยนะคะ ตอนนั้นนะ แอดจำได้นะคะ วันนั้นนะพากันรอลุ้นดาวอยู่นะคะ ปีใดบุ ขำ <laughs> พากันขำกันว่า พวกแอดเป็นพวกบุกเบิกเด้ บุกเบิกกันประตูชัยสันติภาพประชาชน ขำ พากันขำขนาด ชื่อหวยประตูชัยเพิ่นว่าสันติภาพประชาชนเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดล่ะตั้งชื่อ น่ารักจังเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ดาว VIP นะคะ รอลุ้นดาวโจรดาวปก อันนี้ก็แคปแล้วบอกค่ะทุกคน แอดก็มัวแต่เมาส์แต่มวยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ใครท่านที่เข้ามาติดตามก็ขอให้หมานให้เฮงให้ปัง ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาใส่ละ สมุดแอดหายนะคะทุกคน อันนี้แนวทางสูตรหลานนะคะ จะมีสูตรแอด สูตรหลานนะคะ แล้วก็สูตรอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางฮานอยเนาะ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางฮานอยนี่นะคะ สูตรของหลานนะคะ เข้าไปที่ 06 ตรงๆเลยนะคะ 06 ตรงๆ นอยพิเศษนะคะ ทุกคน โอ้ย เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน หาของตัวเองไม่เจอ แต่แอดปังกว่านะคะ แอดแตก 3 ตัวนะคะ วันนี้แอดจึ้งแอดทำถึงนะคะ แตก 3 ตัวนะคะ 39 ก็ไปลาวพัฒนาจริงๆด้วยนะคะ แอดลืมเปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ย 39 นะคะ ไปลาวพัฒนานะคะ จับ 4 มาใส่นะคะ 439 อู้ หวยออกแล้วแม่นมากเลยนะคะ ทุกคน เอาหวยไม่ออกยังไม่รู้นะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่นะคะ เจาะเข้า 10 พิเศษนะคะ เจาะเข้า 38 กิจ 38 กาชาดนะคะ 12 อยู่ปกติ 90 60 นี่พิเศษเนาะ 89 กาชาดนะคะ ช่วงนี้ฮานอยก็โหดเหมือนกันเด้อนี่เนาะ 160 นะคะ นี่นะคะ 160 ทุกคนนะคะ นอยพิเศษนะคะ เอาช่วงนี้ทำไมฮานอยไม่ค่อยตองเลยนะคะ <laughs> คือตองบ่อยแท้แอดว่าสันติ เอ้า ปกติเห็นตองแบบบ่อยๆนะคะ ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นเขาตองเติงอะไรเลยนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ ไปกันต่อสู้กันไปนะคะ มาดูนะคะ แอดจะให้ตัวไหนก็แตก 3 ตัวนะคะ 160 106 นะคะ ทุกคน อ่ะ ไปกันต่อวันนี้นะคะ แอดให้ 456 นะคะ 41 40 49 46 นะคะ 51 50 59 56 นะคะ ทุกคนนะคะ 91 90 เอ้ย 61 60 นะคะ แล้วก็ 69 นะคะ ตามนี้เลยเนาะ เม็ดเดียว 45 นะคะ เอามาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ 10 10 จับจากตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ มีใครได้เอาไหมเนาะ เห็นไหม ธูปผ่าครึ่งนะคะ ธูปผ่ากลาง ผ่ากลางก็เป็น 39 บู๊ย เกือบมัน 439 เนาะจ้ะเนาะ เสียดายนะคะ ทุกคน แปลงได้ 539 นะคะ หวยออก 439 เนาะ 9615 นะ ผ่ากลาง เอา เขาก็อาจจะบอกนะคะว่าเขาให้ 589 ใช่ไหมคะ 589 โอ้ย ทุกคนเสียงแหบขออภัยค่ะ 589 ใช่ไหมคะ ทุกคนให้ 589 ผ่าครึ่งนะคะ ก็ต้องเป็น 3 โอ้ หวยออกก็แม่นขนาดเลย <laughs> 9615 นะคะ 042 ค่ะ 4569 456 นะคะ 406 401 แล้วก็ 451 นะคะ ทุกคน 956 951 906 901 นะคะ 9615 นะคะ 042 ค่ะ ทุกคน แคปเอานะคะ นอยกิจ 89 นะคะ นอยกิจ 89 นอยพิเศษ 90 นอยปกติ 78 นอย VIP นะคะ 56 นอยกาชาด 12 นอยสามัคคี 01 นะคะ นอยพัฒนา 67 นะคะ แคปเอาจ้ะ นี่นะคะ หลักร้อยนะคะ 1 2 3 จ้ะ หลักร้อย 1 2 3 นะคะ หลักร้อยนะคะ 1 2 3 จะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลานค่ะทุกคนนะคะ สูตรของหลานนะคะ นี่เนาะโอ้ไปออกจริง ๆนะคะ ไปออกลาวพัฒนาจริง ๆ นะคะ นี่39นะคะ ไปลาวพัฒนาเลยเนาะเอ้ยให้สูตรหนึ่งไปสูตรหนึ่งนะคะ ก็เจาะเข้า06พิเศษ69นะคะ69ก็เข้านะคะ สามัคคีนี่เข้าดีเข้าบ่อยเนาะอันนี้เจาะไม่ได้เนาะ585นะคะ แล้วก็65น้อยกิจนะคะ ถ้าเจาะได้ก็จะเป็น06นะคะ06ช่วงนี้แบบว่าไม่ได้เข้าแบบเด้งๆนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าเด้งๆแต่ว่าเข้าตัวเน้นนะคะ ทุกคนนะเข้าตัวเน้นบ่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เสียดายนะคะ มี206หวยมา1มา601บ่ว้าเกือบได้เป็นซอกันนะคะ ทุกคนเอามาดูว่านี้นางให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ สู้กันไปนะคะ ส่วนมากนะคะ สายวินจะปังนะคะ สูตรของหลานวินเข้าบ่อยอยู่ด้วยค่ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ปังทุกรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงแบบว่ามันก็เข้าบ่อยนะถือว่าเข้าบ่อยเลยจ้ะเอามาดูนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะคะฮานอยนะคะฮานอยสูตรล้านนะคะ งวดประจำวันที่7เอ้ยงวดประจำวันที่ 29 นะคะ ให้ไปที่ 7 เม็ดเดียวนะคะ เห็นชัดเจนเนาะทุกคนนะคะ โอ้ย147 แตก 3 ตัวนะแม่เนาะ147 นะคะ ฟัน 7 เม็ดเดียวนะคะ ทุกคน 74 นะคะ 17 147 17 317 14 นะคะ 614 นะคะ 70 นะคะ 370 นะคะ ตัววินนะคะ 107 3096 นะคะ 107 3096 73 973 76 376 นะคะ 40 406 นะคะ 43 043 ตัวแถมนะคะ อันนี้แถมจะให้แบบนี้ทุกวันนะคะ ทุกคน 46 469 นะคะ 16 169 13 130 นะคะ แล้วก็ 10 นะคะ 107 นะคะเขาให้มาแบบนี้ก็พินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันเอานะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังกับทุกแนวทางนะคะ ที่ไปนะคะทุกคนนะคะ ขอให้มีกินมีใช้นะคะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า